สวัสดีครับ PHU HKT ครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาทำกาแฟคาเฟ่ง่ายๆกันเป็นกาแฟใส่น้ำส้มนะครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้เลย มีกาแฟสด น้ำส้ม แล้วก็น้ำเชื่อมไซรัปนะจ๊ะ จุบๆขั้นตอนแรกเลยก็คือว่าเอาน้ำส้มเนี่ยนะใส่เข้าไปในแก้วหนึ่งอ่อนชั่งตวงหรือไม่ก็ถ้าใครไม่มีก็ใช้แก้วเป๊กเป๊กเหล้าอ่ะเออหนึ่งช็อตใส่เข้าไปในแก้วเนาะก็ตามด้วยน้ำเชื่อมไซรัปครึ่งอ่อนครึ่งแก้วก็ได้ถ้าใครไม่มีที่ตวงนะใส่เข้าไปเลยแบบนี้นะครับแค่นี้พอนะถ้าเกิดว่าเยอะกว่านี้จะหวานไปถ้าเกิดว่าใครชอบหวานก็ใช้หนึ่งช็อตเลยก็ได้นะแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวไปชงกาแฟกันเลยกาแฟเราใช้เป็นกาแฟสดนะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีใช้เป็นคาโบก็ได้ตามเซเว่นมีขายต้องเป็นกาแฟที่ไม่ใส่น้ำตาลนะเดี๋ยวรสชาติมันจะเพี้ยนหมดแต่เราใช้กาแฟสดหนึ่งช็อตนะครับผมใส่กาแฟเข้าไปเลยเล็งให้ดูดีๆนะว่าตรงไหมกาแฟแม่งร่วงแล้วโหที่ชงกาแฟกูแม่งโคตรจะเขลอะเลยอะนะครับเดี๋ยวได้กาแฟเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะแล้วขั้นตอนต่อไปคือไปเอาน้ำแข็งมานะครับผมใส่น้ำแข็งเข้าไปตามปริมาณที่มันจะพอดีนะพอดีกับแก้วนะเว้ยเออพอใส่น้ำแข็งเข้าไปปุ๊บก็เอากาแฟที่เราได้เนี่ยนะเทใส่แม่งเข้าไปเลยแบบนี้เออค่อยๆเทนะเดี๋ยวมันจะหกเหมือนเราเออพอเทปุ๊บรู้สึกว่ามันไม่เต็มแก้วใช่ไหมไม่เป็นไรเดี๋ยวกูอัดน้ำแข็งเข้าไปแก้วหนึ่งเออล้นนิดนึงไม่เป็นไรไม่ต้องเสียดายของตกแต่งหน้าด้วยเปลือกส้มให้มันมีกลิ่นหอมๆนิดนึงเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Coffee and Orange ส่วนวิธีการรับประทานนะครับผมแนะนำว่าให้คนก่อนนะครับคนให้มันเท่ากันเพราะว่าไอ้ตัวไซรัปน้ำเชื่อมกับตัวน้ำส้มเนี่ยมันนอนก้นอยู่ให้มันเข้ากันกับกาแฟก่อนแล้วก็ใส่เปลือกส้มเข้าไปเลยเพื่อจะไม่มีกลิ่นหอมอ่ะมาลองชิมกันดูว่าเป็นไงไงบ้างนะครับผมเป็นไงดูจากหน้าอร่อยมากอร่อยสุดๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายไปก่อนจุ๊บๆมั่วเจอกันใหม่คลิปหน้า